น่ากินไหมคะล็อบสเตอร์ของพี่อุนะคะ มาเรามากินกันนะคะ นี่ ก็กินแบบคนไทยกินเนาะขอใช้ช้อนแล้วกัน อร่อยมากแม่เจ้า นี่ อยากได้แบบน้ำจิ้มของไทยแบบแซ่บๆค่ะทุกคน ราดเข้าไปจ้า ราดเข้าไปจ้า ราด พี่อุขอใช้แบบเป็นช้อนแล้วแบบงัดเลยแล้วกันเนาะ ทั้งชีสทั้งน้ำจิ้มแม่เอ้ย นี่ มันฉ่ำมากแล้วมันอร่อยจริงๆนะคะ อร่อยเวอร์อร่อยวังนะคะ คนจ๋า หมดแล้วเนี่ยตัวเนี้ยอร่อยจ้า ราดอีกชอบกินน้ำจิ้ม อร่อยมาก ทุกคนจ๋า หมด อร่อย ชีสค่ะชีส อร่อยแบบไม่กลัวอ้วน กักตัว กักตัวก็ต้องกินค่ะทุกคน คำนี้แบบฟินมาก จะหมดไหมคำนี้มันจะใหญ่ไปปะ จะใหญ่ไปปะพี่อุ ลองดูดิ ลองดูดิ สามารถมากเรื่องกิน หมดแล้ว หมดแล้วจ้า หมดแล้วอ่ะ ทุกคน มันต้องมือจ้ะ กลัวมันกระเด็นเข้าหน้ามาก นี่ ต้องแบบนี้ น้ำมันน่าจะแบบอร่อยมาก โอ้ย อือหือ อร่อย น้ำมันนัวมาก อือหือ นี่ หมดแล้วว่ะ หมดแล้ว ไม่ขนาท้องเลย นี่ อยากลองกินแบบพี่อู๊ดสั่งนะคะ อร่อย หมดแล้ว